งั้นพวกเราทุกคนที่มาเนี่ย เราอย่าคิดว่าเรามาเพราะเราทำผิด อย่าคิดว่าเรามาเพื่อที่จะได้ผ่านผ่านไป เรามาเอาสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งสองวันเนี่ยอาจจะมีค่าไปทั้งชีวิตก็ได้ วิทยาลัยเทคนิค ไอ้ วังน้ำเย็นนะ แล้วก็พวกนักศึกษาทุกคน อาตมาขอแค่สองคำ ไม่ต้องขอมาก ไม่เสียตังค์ ขอแค่ตั้งใจ แล้วคุณจะได้เท่าไหร่ไปว่ากัน นะ เราต้องตั้งใจ ที่เมืองจีนมีครั้งหนึ่ง เจ้าเมืองเดินเที่ยวเดินชมเมืองอยู่ตรวจเมืองอยู่ มีขี้เมา นะ ขี้เมามาเห็นเจ้าเมืองแล้วก็ชี้หน้าด่า ด่าโวยวาย ลูกน้องก็จะเข้าไป ตี เจ้าเมืองบอกว่า เฮ้ย คนเมาปล่อยมันไปเถอะ ไม่ไปว่ามันหรอกมันไม่รู้เรื่องรู้ราวภาษาคนเมา ให้อภัยมันเถอะนะ แล้วเขาก็ เลยปล่อยไป หลังจากนั้นอีกไม่นานนะ ก็ไอ้ขี้เมาไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ไปชี้หน้าด่าเจ้าเมืองที่เมืองนู้น สุดท้ายเจ้าเมืองนั้นก็จับตัดคอ ประหารชีวิต เจ้าเมืองนี้พอได้ทราบข่าวก็เสียใจ แล้วก็โทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเรา ทำไมวันนั้นเราไม่จับมันมาโวยซะก่อน ถ้าวันนั้นเราจับมันมาเฆี่ยนมาตีมาโวยนะ มันก็จะรู้ว่าการที่ไปล่วงเกินเจ้าเมือง หรือไปชี้หน้าด่าเขานะเป็นความผิด แต่เพราะเราใจดีเราให้อภัย ไอ้ขี้เมาคนนั้น มันจึงต้องมาตาย ถ้าเราทำโทษมันเสียแต่ต้น มันคงไม่ต้องไป ต้องไปทำผิด เหมือนอย่างที่ที่เมืองเราเนี่ยไปที่เมืองอื่นเขาไม่ให้อภัย เขาถือว่าล่วงเกินเขาก็จับตัดคอเลย งั้นพวกเราทุกคนที่มาเนี่ย เราอย่าคิดว่า เรามาเพราะเราทำผิด อย่าคิดว่าเรามาเพื่อที่จะได้ผ่านผ่านไป เรามาเอาสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งสองวันเนี่ยอาจจะมีค่าไปทั้งชีวิตก็ได้ อาจจะทำให้เราไม่ต้องไปถูกตัดคอตัด ประหารชีวิตในข้างหน้าก็ได้ นะ ใครจะรู้ล่ะ คนที่จนที่สุดไม่มีอาจไม่มีจะกินนะ คนที่ยากจนต้องไปเป็น คนแบกของ วันหนึ่งเนี่ยพ่อเขาพาไปไปไปรับจ้าง บอกว่าลูกเดินผ่านบ้านไอ้โต๊ะผู้จัดการหน่อย บอกเนี่ยเห็นโต๊ะตัวนั้นไหม เห็นพ่อ ว่าให้ลือมานั่งตัวนั้นนะ ไม่ใช่ลือมาแบกของ หรือจะไม่ต้องแบกของตลอดชีวิต หรือทำยังไงก็ได้ให้ลือไปนั่งไอ้ตัวนั้นโต๊ะตัวนั้น ไอ้เด็กคนนั้นก็ฟังคำของพ่อไว้ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ไปนั่งโต๊ะตัวนั้น นะ ชื่อตันไอ้ตันโออิชิ นะพ่อเขาพาไปไปฝากไปรับจ้างแบกของขึ้นโรงงานเนี่ย นะ ก็เป็นนักไม่มีความรู้นะ ไม่มีความรู้อะไรก็เลยไปแบกของ แต่พ่อเขาบอกว่าอ้วไม่ให้ลึกมาแบกเนี่ยตลอดชีวิต หรือต้องทำยังไงก็ได้ ให้ขึ้นไปนั่งบนนั้น เขาก็เลยขยันที่สุด ให้ทำอะไรทำขยันหมด จนวันหนึ่งอ่ะไอ้คนส่งของอ่ะ มันขาดไปคนลาออกไปคนหนึ่ง ไอ้รถรถที่ส่งของมันก็เลยว่างหนึ่งคัน ก็เลยซาวเสียงว่าจะเอาใครแทนดี ไอ้พวกขับรถก็บอกเฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ตันเนี่ยมันมันขยันดี มันทำงานเก่งมันไม่อู้งาน ให้เอาไอ้คนเนี้ยมา ปรากฏว่า ผู้เจ้าผู้จัดการก็เรียกไปว่า เธอขับรถเป็นไหมเป็นครับ เธอรู้จักพื้นที่ไหมรู้ครับ เธอ ขับรถได้นะบอกได้ครับงั้นพรุ่งนี้เธอมาทำงาน เลื่อนตำแหน่งให้จากคนแบกของเป็นคนส่งของ แล้วก็มอบรถให้หนึ่งคัน ตันโอชิจูงรถ สิบกว่ากิโลกลับบ้าน เพราะเขาขับรถไม่เป็น ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น คืนนั้นใช้เวลาฝึกขับรถทั้งคืน นะเขาขับมอเตอร์ไซค์ทั้งคืน พอตอนเช้ามาไปส่งของเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดซ่อนๆแล้วก็ถีบจักรยานไปส่ง เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ยังไม่แข็งดี ทำอย่างนี้จนกระทั่งขับมอเตอร์ไซค์แข็ง นะ จนทั้งเขาขับมอเตอร์ไซค์แข็งแกร่งแข็งดีแล้วเขาก็ขับได้ เนื้อตัวถลอกปอกเปิกหมด นะ เพราะอะไรเพราะความมานะไม่ท้อถอย บอกฉันเรียนมาน้อยเรียนแค่ไม่มสามมสองมสามก็ต้องออกไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากเรียน เพราะว่ามันไม่มีจะเรียน เพราะมันจน พวกเราเนี่ย มีที่เรียน มีครูคอยประคับประคองคอยสอนให้เรียน มีพ่อแม่ ซึ่ง support คอยส่งเรียน อาจจะขาดตกบกพร่องบ้างแต่เราก็มีไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้อดจนกระทั่งว่าต้อง ดิ้นรน เรามีสถานที่เรียน ทำไมเราไม่ตั้งใจ ทำไมเราปล่อย ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เล่า รู้ไหม น้ำชาเนี่ยเขากินตอนไหนนักเรียน น้ำชากินตอนไหน ฮะ ให้ตอบที่ตอนไหน เฮ้ยตอนเย็นเขาก็กิน เขากินตอนไหน น้ำชาเนี่ยเขาดื่มตอนไหน ดื่มตอนที่มันร้อนๆจะได้รสชาติชาที่ดีที่สุด น้ำชาเนี่ยเขาต้มเสร็จเขาใส่กา เขาจะดื่มตอนที่มันร้อนๆถ้าเราบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเรามัวไปทำนู่นทำนี่กลับมา เราจะได้ชาที่เย็นชื่น เราไม่ได้รับรสชาติชาที่แท้จริง ชีวิตของเราพวกเธอเนี่ยเป็นชาที่กำลังร้อนๆถ้าเธอไม่รีบกินมันตอนนี้ ไม่รีบเสพเอาความรู้ความสามารถตอนนี้ แล้วเธอจะปล่อยให้มันผ่านไป หลายคน ที่เวลามันผ่านไปแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเสียใจว่า เมื่ออายุน้อยๆเขาไม่ตั้งใจเรียน นะ ยังทันนะพวกเราใครที่อยากเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทเอาเลย ใครที่มีความสามารถด้านไหนเอาเลย ทุ่มเทเอาให้มันจริงจัง เอาให้มันเต็มที่พวกเธอเตรียมทุกอย่างลืมว่าลืมเตรียมใจ นะ พอบอกให้มาวัดแล้วก็อืมนาน นาชักจะหงอยๆแล้ว อาจารย์มากี่วันสองวัน แทนที่จะดีใจว่าแค่สองวันนะ พวกเธอจะร้องว่าโอ้ตั้งสองวันนะ ฮะ โอ้ตั้งสองวันเชียวเหรืออาจารย์สามวันเชียวเหรือ วันเดียวไม่ได้เหรือ เนี่ย เวลาไปเที่ยวไปสนุกสนาน เธอบอกว่าทำไมมันแค่สามวัน นะ นี่แหละ อันนี้บอกไว้ว่า เราโชคดีนะได้มาสถานที่นี้ ไม่เป็นไรปล่อยมันเถอะมันจะลงมาบ้าง ก็ไม่เป็นไร ธรรมชาติ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่า ร้อนว่าเย็นหรอกสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ฟังนี่แหละ นะอาจารย์ต้องการให้พวกเธอได้ ได้มีมุมมองใหม่ มุมมองในศาสนาใหม่ มุมมองไม่ใช่เพื่อใครเลย เพื่อตัวเธอเองนั่นแหละ พวกครูอาจารย์เขามีเงินเดือนกินแล้ว เขาเลี้ยงครอบครัวได้แล้ว พวกเธอจะต้องไปมีครอบครัวจะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ต้องสร้างฐานะ ถ้าเธอไม่อดทนในเรื่องแค่นี้ ไม่ตั้งใจทำสิ่งที่ ทำสิ่งที่ที่มันพลาดไปแล้วกลับมา ตะปูที่ดีที่สุดเป็นยังไงรู้ไหม ฮะ นักเรียน โอ้ยช่าง เป็นช่างเนี่ยตะปูที่ดีต้องต้องตรงใช่ไหม ต้องแข็งใช่ไหม แล้วก็ เวลาตีแล้วไม่งอ ถ้าตะปูไหนตีแล้วงอเขาทำไม ฮะ ฮะ เขาเขาเอามาดัดครั้งเดียวถ้าถ้าคนไหนประหยัดหน่อยก็มาดัด ดัดไม่ได้เขาก็ถอนทิ้งนะ ครูก็เหมือนกันเขาก็เสียดายตะปูมันยังดีอยู่ ตีแล้วมันงอเขาก็เอามาดัดดัดหน่อย พอตีคิดงออีกตีแล้วงออีก ถอนทิ้งช่างหัวมัน นะ เพราะเขาไม่เดือดร้อนนี่ นะ แต่คนเดือดร้อนคือตะปูจะไม่มีค่าเลยไปที่ไหนคนก็รังเกียจรถเหยียบรถก็ยางแตกคนเหยียบมันก็ตำเท้า ก็เป็นตะปูชั้นเลว ไม่ใช่ตะปูชั้นดี ตะปูที่ดียิ่งตีมันยิ่งแน่น ตีแล้วยิ่งแน่นปึ๊กเลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลย เราต้องเป็นตะปูที่ดีสิ ถ้าเธอไม่เข้มแข็งไม่อดทน เธอไปทำงานเนี่ย เธอไม่ได้ทำงานเก่งนะ เขาบอกฝึกงานสามเดือน โอ้ยสามเดือนโดนด่าโดนใช้ยิ่งเป็นหน้าใหม่แล้วอ่อนๆไปนี่โอ้ย ไอ้รุ่นพี่รุ่นเก่าเขาใช้งานเธอยิ่งกว่าอยู่ในวิไลนะ เธออู้ก็ไม่ได้นะ อู้เขาก็ไม่เอาไม่ผ่าน เธอก็ไม่ตกงานอีก ถ้าเธอไม่อดทนไม่เข้มแข็ง เธอจะไปทำอะไรได้ ไปก็งานนั้นก็ไม่ดีงานนั้นก็ไม่ถูกใจ กลับมาบ้านก็ตกงาน มีนิทานนะพ่อบอกว่า บอกพ่อไม่ลาออกแล้วไม่เอางานนี้ไม่ดีเจ้านายไม่ดี ไปหางานอื่นทำทำได้สักพักหนึ่งไม่ดีออกดีกว่า ตอนนี้หางานอะไรก็ไม่ดีไม่มี สุดท้ายเนี่ยพ่อก็พาไปเที่ยว นะ พ่อพาไปเที่ยว แล้วก็ให้เอาก้อน เอาทรายมากำหนึ่ง เคลี้ยงลงไปในไอ้ไม่ใช่เลย เอาของไอ้ทำก้อนทรายก้อนหินเนี่ยก้อนดินโยนไปในไอ้ชายหาดอะพอน้ำซัดมาปุ๊บ ไอ้ทรายนั้นมันก็ละลายหายไป เขาก็เลยมายืมสร้อยหน่อย ถอดสร้อย แล้วก็โยนลงไป พอน้ำพัดพุ่งหนึ่ง แล้วไปหาก็ยังเจอสร้อยอยู่ เพราะสร้อยมันเส้นใหญ่ แล้วก็ถามลูกว่า รู้ไหมทำไมเราหาเจอ อ้าวก็เพราะมันเส้นใหญ่มันเป็นทองของพ่อใครใครก็หาเจอใครก็อยากได้ เออ ถ้าเธอเป็นทองคำนะต่อให้เธอตกไปยังไงก็มีคนค้นหาใครก็อยากได้ ใครก็แย่งซื้อตัว นะญาติอาตมาเนี่ยอยู่บริษัทหนึ่ง ค่าแรงเท่านี้ อีกบริษัทหนึ่งมาซื้อตัวให้เท่าตัวเลย ให้เงินให้เงินเท่าตัวเลยเพื่อที่จะไปซื้ออีกบริษัทหนึ่ง เข้าไปไปทำงานอีกบริษัทหนึ่งเพราะอะไร เพราะเขามีคุณค่า แล้วพวกเธอเนี่ยจะมีใครมาซื้อตัวเองเนี่ย นะ เราต้องสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น ยังไม่สาย ที่จะสร้างคุณค่าให้ตัวเรา เราจะขี้เหร่กับใครก็ตามกับพ่อแม่เราคือเพชรพลอย ครูบาอาจารย์จะมองเราโอ้เอือมแบบโอ้ยลำบากเลยไอ้ตัวนี้ แต่เราคือเพชรที่พ่อแม่คาดหวัง จะฝากผีฝากไข้กับลูกคนนี้ เราทำให้ผู้เฒ่าภูมิใจหรือยัง มีเด็กคนหนึ่งเขาเรียนเทคนิคดอนเมืองอยู่ดอนเมืองเนี่ย โอ้ย ไม่รู้ ผ่านประสบการณ์สูง เนื้อตัวนี่มีรอยแผลเอามาโชว์ได้เลย นะประสบการณ์ไม่ธรรมดา บอกเทคนิคดอนเมืองตอนนั้น แต่เขาไม่ใช่ตัวอะไรเขาดีนะแต่เด็กมันดื้อ มาแล้วก็ไปตีรันฟันแทงกับเขาไปทั่วจนเรียนไม่จบ สุดท้ายก็ติดคุกติดตาราง ออกจากคุกออกอะไรมาก็ แม่ก็พามาวัด พอมานั่งปุ๊บสรรพคุณบรรยายเลย มันเป็นมาบอกหยุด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 ไม่ต้องพูดไม่อยากฟัง ไอ้เรื่องเก่าผ่านไปแล้วเราไม่ฟัง เราถามอย่างเดียวกินข้าวหรือยัง ไปนั่งพักผ่อนก่อนขึ้นมาบนเขามันร้อนๆให้เขาเดินเที่ยววัดให้เขาเดินดูวัดดูนู่นดูนี่ จนเย็น นะ พอตกเย็นแล้ว เขาก็มากราบลา อาตมาก็ยังไม่ได้สอนอะไรเลย ไม่ได้พูดสักคำเดียว พอมากราบลาก้มลงกราบสามที ทีที่สามอาตมากำหมัดเลย เคกหัวมันอย่างแรงเลยดังโป๊กเลย นะ เคกเป็นโป๊กเลย พอเคกเสร็จมันนักเลงมันก็มองหน้าถลึงตาใส่พระเลย มอง ใครอะไรว่าอยู่ๆมาเคกหัวกู นะ พอเคกเสร็จก็ถามว่าเจ็บไหม มันก็บอกว่าเจ็บครับไม่เจ็บได้ไงเคกแรง บอกเจ็บครับ แกรู้ไหม มีบางคนเจ็บมากกว่านี้ มีบางคนเจ็บมากกว่านี้และเจ็บตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่หัวใจมัน รู้ไหมว่ามีบางคนเจ็บมากกว่านี้และเจ็บตรงนี้ พ่อกับแม่เขานั่งอยู่ข้างหลัง มันก็บอกว่ารู้ครับ เออ ถ้ารู้แล้วขอสองคำเท่านั้นนะ เจ็บแล้วจำและอย่ากลับไปทำอีก ได้ไหม มันก็นิ่ง มันร้องไห้ เพราะมันทำให้แม่ร้องไห้มา มากเหลือเกิน แม่เสียใจกับเด็กคนนี้มากเหลือเกิน พอเราขอบอกว่าเจ็บแล้วให้จำเพราะว่าเวลาเราผิดพลาดเนี่ยเราไม่ผิดคนเดียว เวลาเราทำผิดพลาดไม่ใช่เราคนเดียว พ่อกับแม่เสียใจขนาดไหน <coughs> น้ำที่ไม่ได้กิน น้ำที่พอกินแต่ไม่พออาบ น้ำที่พออาบแต่ไม่พอกิน รู้ไหมคือน้ำอะไร น้ำที่พอกินแต่ไม่พออาบคือน้ำนม น้ำนมของแม่ที่ให้เรากำเนิดเรามา เรากินมาวันละกี่ขวดแม่โขงไม่รู้ น้ำที่พออาบแต่ไม่พอกิน คือน้ำเหงื่อโทรมกายของ ของบิดา พ่อเราเหงื่อโทรมกายตากแดดทำไรถากมันตัดอ้อย เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้เราได้มาใช้เอาเงินมาซื้อวิชาความรู้ หวังว่าวันหนึ่ง ลูกที่เราคลอดมา จะเป็นที่พึ่งแก่เรา นะไม่ใช่ไปตวาดไปว่าท่าน และเราได้เป็น ได้ตอบแทนน้ำนั้นสักหยดหรือยัง นะมันมีนายทหารคนหนึ่งขับรถไป กับลูกน้องไปเจอวัวข้ามถนนนะ พอเจอวัวข้ามถนนเขาก็เบรกบีบแตรไล่ไอ้ลูกพี่น้องก็บีบแตรไล่ ปรากฏว่าวัววิ่งหมดเหลือตัวหนึ่งมันยืนขวางถนนอยู่ ไอ้ ลูกพี่ในในพันพันเอกก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ทำไมมันไม่หนี ตัวอื่นหนีหมดไอ้ตัวนี้หันมามองแล้วก็มองจ้องมาทางรถ ไม่ยอมหนี เขาก็เลยค่อยๆจอดรถก้มดู อ๋อ มันมีลูกน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่ มันตกใจแล้วมันไม่วิ่ง เมื่อลูกไม่วิ่งแม่มันก็ไม่วิ่ง แม่มันเอาตัวยืนบังลูกมันอยู่ อ่ะ เขาก็เลยโอเห็นใจไว้เห็นใจ ค่อยๆขับรถอ้อมไป เมื่อเมื่ออ้อมไปแล้วหันมาดูแม่มันค่อยๆดันลูกมันข้ามถนน เขาก็เลยถามว่า ถามคนขับว่า เออเองว่า ลูกวัวเนี่ยแม่มันปกป้องลูกมันด้วยชีวิต มันจะตอบแทนบุญคุณแม่มันยังไง คนขับก็บอกเอ ไอ้วัวมันไม่รู้จักคำว่ากตัญญูนะ มันไม่เคยป้อนเอาหญ้าคาบใส่ปากไปป้อนให้แม่มันนะ บอกผมว่ามันก็โตแล้วมันก็หนีไปมันก็ไม่ตอบแทนอะไร ผู้พันก็เลยถามว่า แล้วเองคิดว่าระหว่างลูกคนกับลูกวัว ใครมี ใครประเสริฐใครมีคุณค่ามากกว่ากัน ไอ้นั่นบอกเลยลูกคนดีกว่า ดีกว่าตรงไหน ดีกว่าที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ รู้จักบุญคุณพ่อแม่ รู้เรื่องมากกว่าลูกวัวลูกวัวมันโง่ไม่รู้เรื่องอะไร นายพันบอกว่าผมว่าไม่ใช่ ลูกวัวมันไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็จริง มันโตขึ้นตามธรรมชาติพอหย่านมแล้วมันก็จากไป แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกวัวมันไม่เคยทำ คือหนึ่ง มันไม่เคยเถียงแม่ ลูกวัวไม่เคยเถียงแม่ สอง มันไม่เคยกระทืบเท้าใส่แม่มัน มันไม่เคยทำหัวใจของแม่ ให้ย่อยยับและไม่เคยทำให้แม่ของมันต้องน้ำตาร่วง แต่ลูกคนที่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ ทำได้หมด เนี่ยพวกเราลองนึกดูที่เราสู้ลูกคนได้ไหม เราสู้ลูกวัวได้ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมาวันนี้แล้ว ตั้งใจหน่อยนะ เอาเหนื่อย เราเหนื่อยเราคิดว่าเออวะกูเหนื่อยเนี่ยกูทำบุญให้พ่อกูให้แม่กู ฮะ โอ้ยโดนหัก อาตมาว่าพวกเราเนี่ย อกหักทุกคนเลย ทุกคนเลยเนี่ยครูครูวังน้ำเย็นนี่ใจร้ายมากเลยนะ ยึดมือถือเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่นักเรียนอกหักหมดแล้ว ฮะแล้วยึดหรือยัง
ยึดแล้วครับ
โอ้โหใจร้ายจริงๆนะ เขาเขายึดเพื่ออะไร เพื่อเธอจะได้ไม่ถูกเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งมันตัดคอเธอทิ้งนะ นะ ใช่ไหม ลงโทษเราไม่ใช่ลงโทษนะ ให้มีสมาธิ ไม่งั้นเธอหิ้วปูนไปเธอก็มองดูแล้วเมื่อไหร่เธอเธอจะรู้จักตัวเองอะนะอดทนหน่อยนะ ก็ พูดมากไปเดี๋ยวก็จะเบื่อ นะ เข้าใจไหม นักเรียน โอ้จะหลับกันหมดแล้ว โอ้โห
ช่วยกันตอบลูกช่วยกันตอบ
อืม
เข้าใจไหมครับ เข้าใจครับ
โอ้ อาตมาก็เป็นมาก่อนแล้วไม่ต้องห่วงอ่ะ ไอ้ ที่จะบวชคนหนึ่งก็จบวังน้ำเย็นเหมือนกัน เด็กที่มาอยู่วัดสองคนเนี่ย คนหนึ่งจบรุ่น ช่างอะไรไม่รู้ช่างรุ่นแรกพอจบรุ่นแรก บอกจบแบบจบดีหรือจบไม่ดีบอกจบดีครับ ตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ปลูกผัก ปลูกผักช่วยแม่ ช่วย ค้าขาย ก็บอกเออเดี๋ยวไปช่วยกันหน่อยนะช่วยรุ่นน้องไอเราเรารุ่นน้องเขารุ่นพี่เขาจะบวชพระ วันที่หนึ่งเนี่ยจะบวชพระอยู่วังน้ำเย็นอาจจะรู้จักก็ได้ นะอยู่วังใหม่ นะ เดี๋ยวก็ไปช่วยกัน อันนี้ครูมีธุระอะไรไหมมีอะไรอีกไหมก็เดี๋ยวจะได้ มีที่พักก็แยกหญิงแยกชาย นะ ผู้ชายก็มานอนอยู่ศาลานะมีพัดลมไม่ต้องกลัว นะผู้หญิงก็แยกไปนอนทางโน้นผู้หญิงมีกี่คน เจ็ดคนโอ้
เดี๋ยว
คนคุมกี่คน
เดี๋ยวจะถ่ายภาพข้างหน้า
อ่าอ่าอ่า
ครูครูวันนี้อยู่กี่คน
ครูเบื้องต้นชายสามหญิงสองครับ
อ่า ครูเอาอยู่ได้
อยู่ครับหลวงพ่อ
ไม่เด็กดีทุกคนเนี่ย อาตมามองทุกคนเป็นลูกเป็นหลานเป็นเด็กเป็นเป็นน้อง ไปเจอไปธุดงค์นะไปพักโรงเรียนร้าง โรงเรียนเก่าเก่าผุไปหมดแล้ว ป่าเต็มหมดเราก็ไปนอนตอนนั้นไปธุดงค์ ก็ไปนอนโรงเรียนร้างก็มีป้ายเก่าๆติดอยู่ เราก็ไปยืนอ่านดู เขาเขียนว่า ลูกใครไม่สำคัญ ศิษย์ของฉันนั้นคือลูก จิตใจนั้นพันผูก จะสอนลูกให้เป็นคนดี เธอจงจำไว้นะที่ครูว่าเธอด่าเธอเข้มงวดกับพวกเธอ เพราะเขาเห็นเธอเป็นลูก และเขาจะสอนลูกให้เป็นคนดี วันหนึ่งเมื่อเธอออกจากวิไลไปแล้วเธอจะระลึกได้ว่า โอ้ที่อาจารย์สอนมันจริงๆเลย นะ ท่านไม่ปล่อยปละไม่ไม่ปล่อยปละละเลย หาที่ที่ดีที่สุด ให้เธอพยายามให้เธอจบให้ได้เพื่อเธอจะได้มีวุฒิ เวลาไปสมัครงาน จะได้มีตำแหน่งมีหน้าที่มีเงินที่พอเลี้ยงตัวเองได้ นะก็ขอให้ตั้งใจนะ ขัดใจหน่อยหมายแต่ว่ามาว่ามันมันไม่หนักหนาสาหัสหรอก นะอาตมาบวชมาตั้งแต่อายุสิบสี่อยู่วัดป่าพงกินมื้อเดียว ลำบากกว่านี้เยอะแต่ก็อยู่ได้มีความสุขเพราะเรามีความตั้งใจ เราลำบากเราก็มีความสุขเพราะเรามีความตั้งใจ เราเดินธุดงค์ไปอยู่อาจารย์ให้ไปอยู่บนภูเขาเจอผีเจอสัตว์เจองูเจออะไรเราก็มีความสุขเพราะเรามีความตั้งใจ ไอ้ความตั้งใจจะพาเธอผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงได้ นะ อ้าวต่อไปก็เดี๋ยว ก็กราบพระเนาะ